ครม.อนุมัติช่วยเหลือโครงการเยียวยาเกษตรกรชาวสวนลำไย ปี 2563 ไร่ละ 2,000 บาท สูงสุดครัวเรือนละ 50,000 บาทค่ะ และที่สำคัญต้องลงทะเบียนก่อนวันที่ 15 กันยายนนี้ค่ะ นางสาวสุพรรษาสุขเทศรักษาราชการแทนเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีครม.อนุมัติช่วยเหลือโครงการเยียวยาเกษตรกรชาวสวนลำไย ปี 2563 ไร่ละ 2,000 บาท ตั้งแต่ 1 ไร่ไม่เกิน 25 ไร่ต่อครัวเรือน เพื่อช่วยเหลือชาวสวนลำไยที่ได้รับผลกระทบด้านการผลิตและการตลาด และส่งเสริมการสนับสนุนให้มีแนวทางปฏิบัติต่อสวนลำไยได้อย่างยั่งยืน โดยมีเป้าหมายคือเกษตรกรชาวสวนลำไย ปี 2563 ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตร เป็นพื้นที่ลำไยที่ให้ผลผลิตแล้ว อายุต้นลำไย 5 ปีขึ้นไป เงื่อนไขยืนยันสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนี้ต้องมีสัญชาติไทย บรรลุนิติภาวะเป็นหัวหน้าครัวเรือนที่ขึ้นทะเบียนภายใน 15 กันยายนนี้ กรณีเคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้ก่อนหน้านี้ ก่อนที่มติคณะรัฐมนตรี 25 สิงหาคม 2563 ต้องปรับปรุงข้อมูลภายในวันที่ 15 กันยายนนี้สำหรับเกษตรกรรายใหม่ที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรมาก่อน ประสงค์จะเข้าร่วมโครงการ ต้องขึ้นทะเบียนให้แล้วเสร็จภายใน 15 กันยายน 2563 เอกสารและหลักฐานขึ้นทะเบียนเกษตรกรประกอบด้วยบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน สำเนาเอกสารสิทธิ์ถ้ามี ต้องมีบ้านเลขที่กรณีย้ายเข้าทะเบียนบ้านใหม่ ต้องดำเนินการตามเงื่อนไขกระทรวงมหาดไทย ก่อน 29 พฤศจิกายน 2561ทั้งนี้สามารถสอบถามสำนักงานเกษตรจังหวัด หรือสำนักงานเกษตรอำเภอในพื้นที่
เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าเมื่อห้วงเวลาที่ผ่านมานะคะ มติครม.นะคะเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมาก็มีการอนุมัติให้ดำเนินโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยาช่วยเหลือ พี่น้องชาวสวนลำไยปี 63 นะคะโดยอนุมัติให้กรมส่งเสริมการเกษตรดำเนินโครงการ ช่วยเหลือเยียวยาค่ะ แล้วก็ในส่วนของ พี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยนะคะซึ่งที่มีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะก็จะต้อง เป็นพี่น้องเกษตรกรที่มีการปลูกลำไยแล้วก็มีการขึ้นทะเบียน เกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะซึ่งการขึ้นทะเบียนนะคะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 กันยายน 2563 นี้ค่ะมาตรการการช่วยเหลือนะคะ ก็จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะคะ ไร่ละ 2,000 บาทนะคะ รายละไม่เกิน 25 ไร่นะคะซึ่ง ในส่วนนี้นี่ก็ จะต้องเป็นพื้นที่ปลูกที่ปลูกลำไยที่ให้ผลผลิตแล้วนะคะ แล้วก็อายุไม่น้อยกว่า 5 ปีค่ะ อันนี้ก็คือเป็น หลักเกณฑ์คร่าวๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็จะต้องมีการขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร จังหวัดอุบลเราเนี่ยมีพื้นที่ปลูกลำไยอยู่ประมาณ 1,300 กว่าไร่นะคะ มีเกษตรกรผู้ปลูกอยู่ประมาณ 245 รายค่ะ ในส่วนของเกษตรกรเราก็จะแบ่งเป็น สองกลุ่มด้วยกันก็คือเกษตรกรรายเดิม เกษตรกรรายเดิมที่มีการขึ้นทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยก็จะต้องมาปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะคะ โดยการปรับปรุงเนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็สามารถที่จะ มาติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรอำเภอได้นะคะ แล้วก็ ผ่านในส่วนของทางอกม.ที่เป็นทีมงานช่วยเหลือในส่วนของเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรก็สามารถที่จะปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรหรือว่าทบก.ผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งเราก็จะมีในเรื่องของ Farm Book แอปพลิเคชัน ซึ่งพี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถดำเนินการด้วยตัวเองได้ เกษตรกร รายใหม่ก็คือรายที่ไม่เคยยื่นขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรเลย ก็เป็นรายใหม่ที่มีการปลูกลำไยอยู่แล้วนะคะ ประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการก็ต้องมายื่นขึ้นทะเบียนเกษตรกรเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 กันยายน 63 นี้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเอกสารหลักฐานที่จะเอามาประกอบการขึ้นทะเบียนเกษตรกรก็จะมี บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็เอกสารสิทธิ์ที่ดินที่ทำกินที่เป็นพื้นที่ปลูกลำไยนะคะ ก็มายื่นได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะคะ